เอาพี่น้องผม มาอีกแล้วครับ EP 2 กับโก๋มิตรพี่น้อง ใจเย็นๆ อย่าปาก นอนหลับอยู่ ถามคุณยายทองวันอยู่ คุณยายทองวันว่านอนเบิดมื้อแล้วว่าซั่น บ่ลุกเลยพี่น้อง ตั้งแต่เช้าบ่ลุกเลย ขอย้ำ ตั้งแต่เช้าบ่ลุกเลย พี่น้องว่าอีหยังนี่ อย่าปากพี่น้อง อย่าปาก อย่าปาก เป็นจั่งใดพี่น้อง เฮ็ดดังงึกงักงึกคึม เฮ็ดดังงึกงักแล้ว งึกงักแล้ว งึกงักแล้ว เอาปาก เอาปาก คันเป็นปลานี่กินเหี่ยแท้ เป็นหยัง
อิหยัง เกี่ยวหยัง
เจ้า เอา คือเด้มือมาใส่โลด
กินนี่วะ
โอ้ พี่น้อง เอา กับ EP 2 ดมเบิ่งเป็นกินหยังครับ เอา อยู่ซื่อจะคือลุกได้ มื้อเช้าบ่ลุกเลยบ่คุณยาย บ่ทันลุกไปไสเลยแม่นบ่นี่ บ่แล้วว่าซั่นพี่น้อง เอา เดี๋ยว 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 บ่แล้ว เอา จั่งใดบัด เอา ดมแล้ว เฮ็ดจั่งใด
ยาดีตินี่
จักแล้ว จ้าอ่ำไปเอามาแต่ศรีสะเกษพุ้นเด้ ทางราศีพุ้น
ตาแดงไง
เอา จัดไป อีหยังกะซ่าง อื้อหือ พี่น้อง อื้อหือ กับ EP 2 รสชาติมันเป็นจั่งใด อีหยังเขาเอิ้น เป็นยา
โอ้ ของแท้เลย
เหล้าเหล็ก
มันบักเหล้าเหล็ก
บักเหล้าเหล็กว่าซั่นพี่น้อง เอาให้เบิดครับ เอาให้เบิดเลย เอาให้เบิดเลย นี่แหละ มาปลุกให้กูแน่ว่าซั่น แม่ยายทองวันว่าว่าหั่นพี่น้อง คุณยายทองวันว่ามาปลุกโก๋มิตรให้แน่ บ่ไปเฮ็ดเวียก ไปไสหน้าสวนก็บ่ไป ก็เอาแนวมา เอายาเพิ่มพลังมาให้เพิ่นพี่น้อง บ่เหลือแม้แต่หยดเดียวนะครับเด้อ บ่เหลือแม้แต่หยดเดียว เป็นจั่งใดครับ รู้สึกจั่งใด เยี่ยมพร้อมพี่น้อง เยี่ยมพร้อม เป็นจั่งใดบาดนี้
เดี๋ยวคือสิพออยู่ดอกคือแบบ
เด้อ
เช้าบ่เป็นตาอยู่
ครับ นอนเบิดมื้อเนาะครับเนาะ พอได้ยาดี
ไปหยังก็บ่ไป
ไปหยังก็บ่ไป
เดี๋ยวเอาไปมาดูครับ